พี่หน่อย
สวัสดีครับราชศักดิ์ ทีเด็ด 99
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ทีเด็ด 99
ก็ที่เดิมเราเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ก็เยอะอยู่ครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 27ครับ
สูงเท่าไหร่
162ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
62ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊ดุดันครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอขุนสยามเนาะ
ครับ
เคยต่อยกับน้องไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย แล้วรู้อย่างน้องมวยแบบไหนสไตล์ไหน
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอน้องมันเนี่ย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เต็มที่ครับ
จะต่อยตามสไตล์เราเหมือนเดิมมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
นี่แหละครับ
<laughs> วันนั้นต่อยครับ
ชามะนาวครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะชาวมะนาวไปชนะคะแนนเนาะ
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
130
130เท่าไหร่นะ
31ครับ
31วันนี้ต่อย
26ครับ
126โอ้โหไม่ลงมาเยอะจังอะ
ปกติเลย
อ๋อนี่เวทเราเลยถ้าวันนี้ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกิน
ประมาณ
ครึ่งโลได้
ก็มาวิ่งอะนะเหมือนเดิมยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับ
ร่างกายยืดเส้นตอนนี้
100%
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
4-5 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเรานี่หลักร้อยบวกแล้วเนาะ
ครับ
คนจังหวัด
ลำปางครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ขอให้ชาวจังหวัดลำปางช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้เต็มที่วันนี้คู่เอกช่องทูนะ
ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ โอเค